อย่าไปด่าเขามาก ไม่เขายินดีเขาดีใจเขาก็ต้องฉลอง เราดีใจแล้วก็ฉลองแต่ฉลองคนละอย่าง ของเราเนี่ยวันนี้ขอโทษนะเห็นท่าดิฉันไหม หมดแรง หมดแรงเลยวันนี้ทั้งวันเลยรอฟังตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้าติดตามข่าวแต่เช้าเลย9 โมง รู้ว่าอ๋อทักษิณไปแล้วไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเอ๊ะยังนึก มันเก่งกล้าอะไรมันถึงได้ไปแต่เช้า ฮะ ไม่รู้แหละศาลอะไรก็ช่างมันมึนหัวไปหมดละ มึนไปหมดแล้วพี่น้อง อะไร มันตลกมากเลยอุตส่าห์ไปแต่เช้าแสดงว่าเขามั่นใจมากเขาถึงได้ไปแต่เช้า แล้วพอสายหน่อยได้ยินว่าศาลให้ประกันจะเป็นลม จะเป็นลมให้ได้เลยนะคะเนี่ย ฮะ เว้ย เลยบอกขนาดเราไปขอให้อัยการเนี่ย คัดค้านการประกัน อัยการไม่ฟังเราเลยอ่ะอัยการกลัวทักษิณน่ะไม่กลัวเราเลยอ่ะ เพราะว่าศาลบอกว่าคนที่เป็นโจทก์คนที่ร้องน่ะไม่ประกันไม่คัดค้านการประกัน คือถ้าเราเป็นโจทก์เราเป็นคนฟ้องเขาเนี่ยนะเราต้องคัดค้านการประกันถ้าเราไม่ค้านก็แปลว่าเราไม่ติดใจอันนี้ก็ศาลก็ต้องตีความว่า อัยการไม่ติดใจ สู้กันมาตั้งกี่ปีอ่ะผ่านอัยการสูงสุดมาตั้งกี่คน ถึงวันนี้มาไม่ติดใจเลยเหรอ ดิฉันได้ยินโอ้โหแทบจะเป็นลม เดี๋ยวไหมเดินขึ้นบันไดมาเกือบเดินไม่ไหวหมดแรงหมดแรง โอ้โหตายละ อะไรนะคะ อ๋อเหรอมันก็พอกันหมดแหละมันจะชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ นี่มีการบอกว่ามันชื่ออย่างนี้เนี่ยนึกว่ามันจะเป็นคนดีมันไม่ดีที่ชื่อหรอกคุณป้าอย่างนี้ต้องเรียกคุณป้าได้ละ มันไม่ได้อยู่ที่ชื่อพ่อแม่มันตั้งชื่ออะไรให้เนี่ยถ้ามันจะปอดแหกมันก็ปอดแหกด้วยกัน ใครที่จะรับใช้เขามันก็รับใช้ด้วยกันมันไม่อยู่ที่ชื่อหรอกเหมือนอย่างชื่อรัชฎาภรณ์เนี่ยไม่มีอำนาจเลยแต่ขอโทษนะคะ ไม่ได้เห็นหัวมันหรอกไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้จะว่ายังไง ขอโทษหมดแรงจริงๆวันนี้หมดแรงทั้งวันเลยแต่ก็ทำงานทั้งวัน พอดีพอถึงคิวนะพอน้องเขาบอกว่าวันอังคารนะจะมาพูดยังพูดกับอาจารย์ติ๊กเลยบอกว่าโหมันหลายคดีเรากะว่ามาฟาดทุกคดีวันนี้ ปรากฏว่าเรามาถึงเราหมดแรงทุกคดีเลย คาดการไว้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวไม่คาดหรอกคาดว่ามันก็ต้องเขาบ้างเราบ้างไง ไอ้นี่เนี่ยมันทำให้เราหมดแรงได้ทุกคดีเลย คดีโน้นก็เลื่อนคดีนี้ก็เลื่อนนะคะ วันที่3เดี๋ยวรอลุ้นอีกวันหนึ่ง รอลุ้นวันที่3คดีเศรษฐาคดีก้าวไกล นะยุบพรรคก้าวไกลที่จริงยุบพรรคเนี่ยมันยากอยู่หรอก เราก็ไม่อยากให้ยุบนะมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีแต่ว่ามันคนที่มัน ละเมิด ที่มันมาคุมพรรค มันก็เป็นแนวทางเป็นทิศทางนะคะเพราะฉะนั้นอันนั้นเราก็คอยลุ้นต่อไป ว่าไปหาว่าก็อยู่คอกเดียวกันเขาเป็นคนนะคุณจะมีคอกให้เขาได้ยังไง ทำเป็นพูด แก้ตัวให้เขาที่จริงก็เห็นด้วยกับคุณนั่นแหละ มันก็คอกเดียวกันนั่นแหละ นะ วันนี้ หมดแรงไม่มีแรง เดี๋ยวต้องไป อะไรนะ อะไรคะ เกินไป อันนี้ก็เกินไปหาว่าเขาตัวเงินกับตัวทองมาเจอกันเขาเป็นประเภทเดียวกันมันไม่ใช่สองประเภทหรอก ก็ช่างมันเถอะเราอย่าไปเจอกับเขาก็แล้วกัน เรื่องยังนึกนะว่าปกติเนี่ยเราเนี่ยเดิน เดินเนี่ยไอ้รองเท้าผ้าใบสึกหมดแล้ว ใจถึงเนี่ยก็หมดแรงไปหมดแล้ว ทำทุกอย่างทำเพื่อใครไม่ใช่ทำเพื่อเรานะคะทำเพื่อความถูกต้องทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยถามว่าท้อไหมไม่ท้อเดี๋ยวสู้ต่อ ของอย่างนี้มันท้อไม่ได้ ยิ่งท้อนะคะไอ้พวกที่ทำไม่ถูกมันยิ่งได้ใจ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราต้องคอยขวางลูกกระเดือกเอาไว้ ใช่ใช่นี่ก็ยุกันไปเรื่อยแหละพวกเราอ่ะขึ้นเวทีมานี่มีพี่อยู่คนหนึ่ง ท่านมาจากออสเตรเลียท่านบอกว่าอยู่ที่โน่นเนี่ยอยู่ซิดนีย์เนี่ยนั่งดูรายการเนี่ย ดูพวกเราเนี่ยนะคะแล้วก็หาว่านะดิฉันเนี่ยด่าแสบ บอกคุณติ๊กนะเรียบร้อย ที่จริงอ่ะด่าพอกันนั่นแหละ ก็แล้วแต่ใครจะได้มุกอะไรวันนี้นะคะ ไอ้ดิฉันนั่งนับนะมีกี่คดีวันนี้เนี่ยนั่งยิ้มแต่เช้าเลย หนึ่งพอทักษิณไป ตั้งแต่9 โมงดิฉันใจเหี่ยวแฟบเลย รู้เลยว่าเขาต้องมั่นใจเขาถึงได้ไปอย่างนี้ไม่งั้นลุ้นกันว่ามันหนีหรือมันจะป่วยอีกโควิดอีกสักรอบหนึ่ง นะคะ พอรอบที่สองไอ้ เศรษฐาเนี่ยไม่ไป แล้วก็เก่งมากเลยนะเศรษฐาเนี่ยขนาดไม่ได้เป็นหมอนะเมียเป็นหมอก็ไม่ใช่หมอรักษาโรคด้วยเป็นหมอความงามปรากฏว่าเศรษฐารู้เลยตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นโควิดและเป็นแค่2 วัน ลา2 วัน17 18แล้ว19จะมาทำงานเก่งไหม เก่งไอ้เรื่องอย่างนี้นะเก่งนัก ไอ้เรื่องหลอกชาวบ้านนี่เก่งนักพวกเนี้ย นะคะแล้วก็มีเรื่องยุบพรรคก้าวไกลอันนี้ก็ศาลเขาก็ว่าไปให้ส่งหลักฐานให้ส่งพยานเพิ่มเติมก็ส่งไปก็ว่ากันไปนะคะเราก็ไม่ว่าเขาอยากเขาบอกว่ามันข้อมูลมันไม่พอก็ไม่พอ นะแล้วมีอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่สี่ เศรษฐาพูดไปแล้ว ติดโควิด2 วันไง เอาเรื่องสวอันนี้ ก็ศาลก็บอกแล้วว่า ไอ้กฎหมายที่ออกมาทั้งหลายไม่ขัดรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้ต้องรอดูอีกว่า เขาก็ฟ้องว่า มันทำผิดทั้งหลายเนี่ยมันไม่ถูกต้องให้ยกเลิกนะคะให้เป็นโมฆะ แล้วก็ลุ้นอยู่ว่า จะกล้ามาให้เป็นโมฆะเพราะว่าสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยน้องเขยทักษิณเนี่ย ได้ผ่านเข้ามาแล้ว จากเชียงใหม่ แล้วใครก็บอกว่านี่แหละประธานวุฒิสภาคนต่อไปชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ ขอโทษนะเดี๋ยวก็จะแช่งมันทุกวันนะ รู้สึกคุณนี่เป็นลูกคู่สนับสนุนมากเลยนะ พวกที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกพูดอะไรไม่ดีเราถูกใจพูดอะไรดีๆเพราะเรานั่งเงียบ ก็ต้องบอกว่าไอ้ที่ไอ้เขาฉลองนั่นอย่าไปโกรธเขาเลยให้คุณกิตโกรธหนักก็พอแล้ว นะคะเพราะว่าเขาสู้มานานเขาประสบความสำเร็จเขาก็ฉลองก็ให้เขาฉลองไปนะคะ เพียงแต่ว่าเรานี่โกรธว่า ทำไมมันเสียงดังจังเลยนะคะมันอยู่ในทำเนียบเขาก็เฉลิมฉลองอยู่หรอกสำคัญนะอยู่ทำเนียบเฉลิมฉลองไม่เป็นไรแต่มันรบกวนมาถึงเรา ไม่เกรงใจเราถึงเวลาเราเสียงดังแล้วไม่ได้ได้ยินบ่นกันนะคะเพราะก็ปล่อยให้เขาฉลองไปเถอะเขาสำเร็จแล้วแล้วเขาคงฉลองวันเดียวหวังว่าคงไม่ฉลอง5 วัน 5 คืน นะวันเดียวพออย่าทำอีกนะคะวันเดียวพอนะคะ เพราะว่าที่จริงมันก็เป็นสิทธิของเขาเกิดมาเป็นคนเขาจะเป็นเพศอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะรักใครชอบใครมันก็เรื่องของเขากฎหมายไปห้ามเขาก็ต้อง เคลื่อนไหวแก้กฎหมายก็เป็นธรรมดาอย่าไปว่าเขาแล้วอย่างเราเองเนี่ยเราก็บอกว่าไอ้เนี่ยมันทำผิดกฎหมายเราก็ออกมาสู้ไอ้ที่ทำผิดกฎหมาย เราก็ออกมาสู้แล้วเราก็ <sighs> ไปกันทุกที่เลยนะคะไปกระทรวงกลาโหมมาบอกว่านี่นะ คนที่ฟ้องร้องเนี่ยคือทหาร อยากให้ทหารเนี่ย ไม่ยอมนะคะคืออยากให้ทหารเนี่ยไม่ยอมให้ผ่อนผันอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมให้เจรจาเราต้องยืนยัน ปรากฏว่าอัยการเป็นคนไม่ยัน เขาก็บอกว่าคนที่ฟ้องร้องเนี่ยไม่ยืนยันไง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่คัดค้านศาลก็ต้องให้ประกัน ศาลก็ตรงไปตรงมาจังเลยเนาะไม่นึกเลยว่าประชาชนตั้งเท่าไหร่เนี่ยที่คัดค้าน ก็ เขาก็ผ่านไป เราก็รอดู โหโคตรสบายเลย ท้าทาย เรา เมื่อก่อนนี้ก็ว่าท้าทายเรารอบหนึ่งแล้วนะไอ้รอบไม่ติดคุกอ่ะ ไอ้รอบที่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ว่าท้าทาย ประชาชนละ เหยียบหน้าเหยียบจมูกเราอ่ะ เราสู้แทบตายถึงวันนี้มาฮะ มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังไม่ท้อสู้กันมาตั้งกี่สิบปีแล้วเนี่ยจนประเภทเนี่ยหัวงอกกันเป็นแถวแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ท้อเราก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อความถูกต้องไงเพื่อลูกเพื่อหลานเราเพื่อไม่ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยมีคนเดินตามรอยเขา นะคะถ้าเดินตามรอยเขาเนี่ยสังคมยุคไหนก็ไม่สงบหรอกแล้วยุคต่อไปมันจะมีคนออกมาไหมล่ะเขาก็จะหมดแรงเหมือนดิฉันนี่แหละ ยังไม่ได้โดบเดี๋ยวกลับไปไปนอน นอนเอาแรงวันนี้ไม่ได้นอนเอาแรงเซ็งทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นเวลามาพูดเนี่ยอาจจะไม่ค่อย เป็นประเด็น อยากด่าลูกเดียว แต่ว่าด่าลูกเดียวไม่ได้เพราะมันมีหลายลูกเราต้องด่าหลายลูก นะเพราะก็ท่านทั้งหลายก็เห็นไหมหลายคนเนี่ยวันนี้เนี่ยล่อยหลอเลยคนน่ะพวกนี้หมดแรงด้วยกันทั้งนั้นเลย หายไปไหนหมด กลับไปเอาแรงที่บ้านเหรอ ไม่งั้นก็นั่งเต็มละเสียงเฮฮาหุยเวลา ฟังเราเนี่ยนะ วันนี้ก็มีอยู่ไม่กี่คน หมดแรงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็เราก็ต้องค่อยๆฟื้นกันเดี๋ยวพี่ตั้มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาปลุกเราท่านเอง ไปมาหมดแล้วที่ไหนที่เราควรจะไปกระทรวงกลาโหมก็ไปอัยการก็ไปกระทรวงการคลังก็ไป ไปมาหมดแล้ว พรรคเพื่อไทยจะไปทำไมคะ ไปแจกใบปลิวไปยัง อ๋ออยากไป เอาพี่ตั้มมีสมาชิกอยากจะไปพรรคเพื่อไทยอยากจะไปแจกใบปลิวมาถามเอาเองว่าใบปลิวนั้นจะเขียนว่ายังไงให้พี่น้องเป็นคนเขียนพี่ตั้มอย่าเขียนให้ ฮะ นะ ต้องสารภาพหมดแรงเดี๋ยวจะกลับไปเอาแรงมาใหม่